ปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ทุกวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มแสดงครับ แบงค์เองก็จะเป็นขับร้องโคลงสี่สุภาพ ลิเกก็คืออีกหนึ่งศิลปะวัฒนธรรมของไทยอีกแขนงหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งตัวแบงค์เองเนี่ยก็รู้สึกภาคภูมิใจและเป็นคนหนึ่งที่มีอาชีพเป็นพระเอกลิเกครับ ตั้งแต่แบงค์เกิดมาจนถึงทุกวันนี้ สมเด็จพระพันปีหลวงท่านก็คือแม่ของแผ่นดิน พระองค์ท่านได้ทรงงานมาหนักมากๆ หลาย ๆ อย่างที่พระองค์ท่านได้สร้างเอาไว้ พระองค์ได้โอบอุ้มศิลปะวัฒนธรรมของไทยไว้มาโดยตลอด ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็คือทุกวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มแสดงครับ ช่วงออกออกแขกนะครับ ก็แบงค์เองก็จะเป็นขับร้องโคลงสี่สุภาพนะครับ พร้อมกับศิลปินนักแสดง และก็ท่านผู้ชมด้านหน้าเวที ทุกคนก็จะยืนถวายความอาลัยต่อพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระพันปีหลวงครับ แล้วก็แล้วก็มีได้ให้ศิลปินฝ่ายหญิงนะครับ ได้สวมใส่ชุดไทยพระราชนิยมนะครับ ซึ่งเป็นชุดไทยดุสิตนะครับ ก็เป็นหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยมของสมเด็จพระพันปีหลวง ในส่วนของโคลงสี่สุภาพนะครับ แล้วก็ได้นำมานะครับ อาจจะไม่ได้แบบประพันธ์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้นำตรงนั้นมาขับร้องครับครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ คืออย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งเดือนนะครับ ที่ทางการได้ประกาศนะครับ ขอความร่วมมือ แต่ว่าอย่างโบสีดำเนี่ยแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แสดงความไว้อาลัยนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะติดไว้หนึ่งปีเลยครับ ครับผม ครับ ใช่ ถูกต้อง แล้วก็นำมา นำมาสวมใส่ ใช่ เพื่อ เพื่อเราจะได้แบบระลึกถึงสมเด็จพระพันปีหลวง เพราะว่าพระองค์ท่านก็ทรงโอบอุ้มศิลปะวัฒนธรรมของไทยมานานมากๆนะครับ หลายๆด้านเลย ทั้งด้านดนตรี ในเรื่องของการแสดงโดยเฉพาะโขนที่พระองค์ท่านเคยตรัสเอาไว้ว่าถ้าไม่มีใครดูแม่จะดูเองครับ อย่างแบงค์เนี่ยแบงค์มีอาชีพเป็นลิเกนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ไม่ได้เป็นมีอาชีพเป็นนักแสดงโขนก็ตาม แต่อย่างน้อยรากเหง้าของความเป็นไทย ลิเกก็คืออีกหนึ่งศิลปะวัฒนธรรมของไทยอีกแขนงหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งตัวแบงค์เองเนี่ยก็รู้สึกภาคภูมิใจที่แบงค์ได้เกิดมาอยู่ในแผ่นดินไทย และเป็นคนหนึ่งที่มีอาชีพเป็นพระเอกลิเกครับ แน่นอนครับ ตั้งแต่แบงค์เด็กๆนะครับ แบงค์ก็ รับรู้ว่าลิเกเนี่ยเป็น สมบัติของพ่อแม่แบงค์ครอบครัวแบงค์ที่มีเพราะว่าครอบครัวแบงค์ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับตั้งแต่เด็กเราก็แสดงมาเพราะว่าเรารู้ว่านี่คือนี่เราอาจจะมองเป็นหน้าที่แต่พอเราเริ่มโตขึ้นเราเริ่มมีความรู้มีการคิด การอ่านมากขึ้นเราก็จะเริ่มเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ย ตรงเนี้ยมันไม่ใช่แค่อาชีพมันไม่ใช่แค่หน้าที่แต่มันคือเหมือน เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ครับและจนถึงปัจจุบันนี้ มันยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นกับการที่ว่า ในสิ่งที่แบงค์ทำมาตั้งแต่เด็กๆมันไม่สูญเปล่าไม่ใช่แค่แบงค์คนเดียว รวมถึง ผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยในวงการลิเกนะครับแล้วก็เพื่อนๆวัยรุ่นรุ่นเดียวกันรวมถึงเด็กรุ่นใหม่ด้วยที่กำลังเติบโต ทุกคนก็ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จที่เรายังรักษาลิเกตรงนี้ให้อยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ขอบคุณโซเชียลมีเดียรวมถึงพี่ๆสื่อทุกๆสื่อนะครับที่ได้ให้พื้นที่เล็กๆกับอาชีพลิเก ให้ทุกคน ได้รู้จักคำว่าลิเกได้เห็นได้ยินได้สัมผัสลิเกมากขึ้นแบงค์มองว่าตรงนี้มันคือสิ่งสำคัญมีส่วนมากๆเลยที่ทำให้ คนมองเห็นลิเกมากขึ้นและเข้าใจว่าเฮ้ยลิเกมัน มันไม่ใช่อะไรที่มันโบราณมันไม่ใช่อะไรที่น่าเบื่อ มันเป็นสื่ออีกสื่อหนึ่งที่สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับคนได้ทำให้คนมีความสุขได้คลายเครียดได้แม้แต่คนที่มีโรคประจำตัวโรคซึมเศร้ามีอาการดีขึ้นได้จากการดูลิเกสามารถทำให้ คุณปู่คุณย่าที่เป็นโรคชรานะครับที่แบบท่านไม่มีแรงนอนติดเตียงมีกำลังใจขึ้นมาได้เมื่อได้ชมลิเกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบงก์ก็ มัน มันได้หลายๆหลายอย่างมากๆเลยนอกจากที่ว่าอาชีพนี้จะสร้าง รายได้นะครับทำให้ครอบครัวแบงค์และก็อีกหลายๆครอบครัวได้สุขสบายแล้วมันก็ยังเป็นมากกว่านั้นนะครับมากกว่าคำว่าอาชีพจริงๆครับ
พระพันปีหลวงท่านเคยตรัสกับคน
ครับ
ว่าอย่าทิ้งลิเก
ครับ
เราได้ยินประโยคนี้มันรู้สึกยังไง
โอ้คือ แบงค์ก็จะบอกว่าคำนี้ครับถ้าถ้าแบงค์เป็นคนได้ยินเองเนาะ คงจะมีกำลังใจมากขึ้นเป็นแบบร้อยเท่าพันเท่าเพราะว่าสิ่งหนึ่งแบงค์บอกแล้วว่า แบงค์จะทำผลักดันลิเกไปให้ได้ไกลมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าแบงค์มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะอาชีพลิเกจริงๆนะครับเพราะอาชีพลิเกจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีทางแน่นอนที่แบงค์จะทิ้งตรงนี้เพราะว่าถ้าแบงค์ทิ้งลิเกเนี่ยหมายความว่าแบงค์อาจจะทิ้ง ทิ้งชื่อศรรามน้ำเพชรไปเลยก็ได้ และแบงค์จะทิ้งได้ยังไงเพราะว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่มากจริงๆไม่ได้มีแบงค์แค่คนเดียวครับมีอีกหลายๆครอบครัวที่จะต้องใช้ชีวิตจะต้องดำเนินชีวิตต่อที่จะต้องสู้ไปในทุกๆวันนะครับ แน่นอนครับ ตั้งแต่แบงค์เกิดมาจนถึงทุกวันนี้ สมเด็จพระพันปีหลวงท่านก็คือแม่ของแผ่นดิน นะครับ ก็พระองค์ท่านได้ทรงงาน มาหนักมากๆนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างที่พระองค์ท่านได้สร้างเอาไว้ ทุกคนมองเห็น และก็แม้แต่เด็กรุ่นหลังเติบโตขึ้น ก็ต้องได้รับรู้ถึง ผลงานต่างๆที่พระองค์ท่านได้ได้ทำเอาไว้ รวมถึง ที่พระองค์ได้โอบอุ้มศิลปะวัฒนธรรม ของไทยไว้มาโดยตลอดนะครับนี่คือสิ่งสำคัญในฐานะที่แบงค์เป็นเยาวชนคนหนึ่งที่ มีอาชีพเป็นพระเอกลิเกครับแบงค์ก็ รู้สึกว่าสิ่งนี้แหละครับจะเป็นสิ่งที่ เด็กรุ่นหลังจะพูดถึงพูดต่อๆกันไป ที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้นะครับทั้งใน กับโขนว่าไม่มีใครดูแม่จะดูเองหรือกับ รุ่นพี่นะครับพี่เอชัยยาที่พระองค์ท่านได้ตรัสไว้ว่าอย่าทิ้งอาชีพลิเกนั่นหมายความว่าพระองค์ท่านทรงเล็งเห็นคุณค่าในวัฒนธรรมในรากเหง้าของความเป็นไทยจริงๆเพราะฉะนั้นแล้ว ทุกคนนะครับที่เกิดมาเป็นคนไทยในผืนแผ่นดินไทยครับเราอย่าด้อยค่าสิ่งที่เรามีเลยนะครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมาเป็นลิเกก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นดนตรีไทยเป็นไม่จำเป็นที่จะต้อง แสดงโขนได้แต่ขอแค่เราภาคภูมิใจกับวัฒนธรรมของไทยเราสิ่งที่เรามีแค่นั้นก็พอแล้วครับช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ให้อยู่ไปตราบชั่วลูกชั่วหลานครับ